สวัสดีค่ะผู้ชมมาค่ะมาแก้วฮ้อนจ้ะแก้วฮ้อน จิ้มจุ่มบ่ <laughs> อีกอันหนึงอันมาเด้อมาเด้อ
พ่อกินโลโลนะ
มีฮอตลอยลอยก็มีจ้า
อ๋อ
มาน้องพ้าวก็กินจ้าน้องพ้าวยิ้มสวยๆค่ะ
โอ้ย
ชิมก่อนดีกว่าไหม
บ่ย่างเด้อค่ะมื้อนี้ต้ม
หวยตกอ่ะ
ให้เมืองหมอเอาเด้อค่ะเด้อ
พ่อชิมให้
แบบยินเสียงยายติ๋ว นี่
อื
หอยแมงภู่ใหญ่จ้า
ม
เอาอยู่ใส่ละกล่องอ่าอันนี้นี่หอยแมงภู่ใหญ่
ของน้องพ่อใช้ตะเกียบอ่ะ ของพ่อใช้ตะเกียบยากอ่ะ
นิวซีแลนด์จ้ามามา
ของเราใช้ตะเกียบ
มื้อนี้กินร้อยจ้ะกินร้อย
พ่อมาใช้อันนี้เป็นตัวตัก
มาแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องสุผู้สุคน
แค่เอาหอยลงมาให้ หอยกับหมู หมูนำ
หอยแมลงภู่ชิลี
ใช้ซอสเพื่อคลุกเคล้าอาหาร โอเค นี่แหละ
ปูเบิดล็อตละกินหอยบัดนี้ ปูกับกุ้งเบิดล็อตละ
อืม อร่อย
อืม เอา เอา เอาดูป้า
ระวังชนแก้วน้ำเด้อ
ถ้าหนูจับต่ำมันจะคีบไม่ได้ลูก หนูจับอย่างนี้กลางๆ
ผู้ใดคือเฮ็ดให้เราอีก
ช้อนเนี่ยป้าไปซ้อน
ใช่ ไม่ใช่ หนูเห็นนิ้วป้าไหม เราจะใช้แค่สามนิ้ว นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วโป้ง
มื้อนี้มีกุ้ง กุ้งกับหอยจ้ะ
มากเลย
อ่าโอเค แล้วก็ตัก
ป้าจะหัวเราะทำไมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ เห็นหลานเก่งไง
น้ำจิ้มจ้ะน้ำจิ้ม เห็นไหมคะ หมู อืม น้ำจิ้มเยิ้มๆจ้ะ ใส่กับหมูนี่แซ่บๆค่ะ มาค่ะมามาค่ะมาค่ะมา
ผัก
ต้นหอมลงเลยค่ะ
ผัก มากินเอ้ย
ไม่เห็นตั้งโอเลย
โอ้ย
ไม่ได้เอามาหรอ
เอามา
ตะเกียบจะหล่นมือน้องพาวไปทำไม
ตั้งโอลงเลย
นี่มา
อืมตรงกลางเหรอป้า เราจะใช้แค่สามนิ้วเองลูกตะเกียบ เนี่ย ถ้าหนูคีบต่ำไปนะมันจะคีบไม่ได้เอออย่างนั้น
แซ่บๆจ้ะแซ่บๆ
อุ้ยหล่น
อืม ค่อยๆเออนั่นแหละ
เส้นมันขาด
หนูอย่าเอียงอย่างนั้นสิเอาไหมนี่เวลาหนูจับ
อย่าอย่าฝ่าวไปซ้อมมันจั่งซั้นเดี๋ยวมันสิติดคีบแบบเจ้ามันสิคีบแบบนั้นบ่เป็น
คีบแบบไหน
นี่
คีบแบบไหนบ่เป็น
ไอเนี่ยคือคีบแบบผิดคือรุ่นใหม่ถ้าเป็นปกติเขาจะคีบตะเกียบแบบนี้
คีบเป็นเสีย
เออปกติตะเกียบตรงคีบจั่งซี้
คือคือสิเขียบเป็นสัน
ปกติจะคีบจั่งซี้เลยคีบได้ฮอดทั่วนี่คีบแบบนี้ทั่วไข่คีบได้เบิดเลย
เอาแบบนี้จริง
ตรงคีบจั่งซี้ปกติแล้ว
เรื่องของข่อยผิดหรือถูก
ปกติโบราณเขาจะคีบจั่งซี้นี่คือจริงๆตะเกียบเขาจะคีบแบบนี้เลย
ๆอืม
อย่ามาชนมือน้องพาวสิน้องพา
อันนี้คือคีบแบบนี้
เอาน้องพาวกินลูกกินกิน
วกำลัง มา
แต่เวลาเขาไปเล่นเกมเขาคีบได้หลายแฮะคีบอันนั้นนะ
เพราะปกติเนี่ยคือเทาเทาการคีบตะเกียบที่ถูกต้องนี่เขาจะคีบตะเกียบแบบนี้
เขาจะ